สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิว gelpresso Waterproof Pencil Gel Liner นะคะ ของเครื่องสำอาง Clio ให้เพื่อนๆดูนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องสำอางของเกาหลีนะคะ ซึ่งตอนนี้ฮอตฮิตมากๆนะคะ และถูกจัดให้เป็น Get It Beauty นะคะ ของฝั่งเกาหลีนะคะ ซึ่งวันนี้จะมารีวิวให้ดูทั้งหมด สาม สีนะคะ ก็จะมีสี Star Paper คือสีม่วง แล้วก็สี Chic Navy คือสีน้ำเงิน แล้วก็สี Jade Green คือสีเขียวนะคะ ซึ่งเป็นสีที่มี shimmer ผสมอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวสีแรกที่จะรีวิว swatch สีให้ดูนะคะ ก็คือสี Chic Navy นะ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลย แล้วก็ส่วนสีที่สองนะคะ ก็จะเป็นสี Star Paper สีม่วงนะ ออกม่วงๆพลัมๆนิดนึงนะคะ ส่วนสีสุดท้ายก็จะเป็นสี Jade Green นะคะ ซึ่งเป็นสีเขียวเลยนะคะ เขียวพญานาคมาเลยทีเดียว แล้วหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วสีแฟนซีพวกนี้มันเอาไปทำอะไรได้บ้าง เอาไปแต่งอะไรได้บ้าง ก็ถ้าเกิดดูต้นๆของคลิปนะคะ ก็เราสามารถไปเขียนเส้น liner หรือว่าเขียน smoky eye ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นแต่งเป็น two-tone นะคะ ให้เข้ากับ everyday look นะคะ คือลุคที่เราแต่งในทุกๆวันได้นะคะ ซึ่งก็จะเพิ่มเลเวลความเปรี้ยวแล้วก็ความเฉี่ยวนะคะ ความเก๋นะคะ โดยวันนี้นะคะก็จะเป็นการกรีดอายไลเนอร์ธรรมดาทาตาธรรมดาเลยสีเบาๆนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยเส้น water liner ข้างล่างเราจะเปลี่ยนจากสีดำหรือว่าสีเบจหรือว่าสีแชมเปญนะคะ ซึ่งจะทำให้ตาดูแบ๊วแบบสาวเกาหลีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ขาวๆ ตาดูโตๆฟุ้งๆนะคะ แต่ว่าเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ ก็สีนี้ใช้สี Chic Navy นะคะ ทา ก็เขียนเป็นเส้น water liner แทนเลยนะคะ ก็จะออกมาเป็น two-tone ในลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เทรนด์การแต่งหน้าแบบนี้ที่เกาหลีนะคะ เขาฮิตกันมากๆเลยนะคะ ก็สังเกต เวลาเห็นผู้หญิงเกาหลีนะคะ ก็จะแบบว่าขอบตาข้างล่างสีเขียวอะไรเงี้ย ขอบตาข้างบนสีม่วงอะไรแบบเนี้ย หรือไม่ก็เส้นอายไลเนอร์สีดำแล้วข้างล่างก็อาจจะเป็นสีเขียว สีชมพู สีอะไรอะไรเงี้ย เขาก็จะเลือกออกมา ให้มัน match ด้วยกันอะไรอย่างงี้นะคะ เป็นการแต่งหน้าแบบ two-tone นะคะ ก็
ส่วนสำหรับใครที่ถามว่าซื้อที่ไหนนะคะ ก็มีขายที่ร้าน Clio Club นะคะ แล้วก็ร้าน Olive Young นะคะ แล้วก็ใน Watsons นะคะ ที่ประเทศเกาหลีนะคะ ถ้าเกิดใครมีโอกาสนะคะ ก็ลองแวะเข้าไปดูนะคะ ส่วนเมืองไทยก็น่าจะมีที่ร้าน Eve and Boy นะคะ ลองไปหากันดูนะคะ